มาดูลักษณะหน้าตาจานฉาย ซี เจ็ดสิบ กันนะครับ หรือไฟหน้า ซี เจ็ดสิบ ครับ ว่ามีลักษณะเป็นไงครับ ไฟหน้า ซี เจ็ดสิบ นะครับ พอแกะออกมาก็เจอ จานฉายห่อถุงพลาสติกทีนะครับ ลักษณะไฟหน้า ซี เจ็ดสิบ ครับ ก็จะเป็นวงกลมนะครับ ในด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็น กระจกนะครับ มีขีดเป็นลายๆอย่างนี้นะครับ ส่วนกรอบก็จะเป็นเหล็ก มีลักษณะเป็นสีชุบนะครับ แล้วตัวกรอบก็จะมี น็อตไว้ยึดไฟหน้านะครับ ตรงนี้เป็น น็อตตั้งไฟหน้านะครับ ส่วนกรอบหนังก็จะเป็น พลาสติกสีดำ แล้วก็มีขั้วไฟมาให้นะครับ มีหลอดไฟมาให้ ขั้วไฟก็จะมีสีแดง สีดำ สีฟ้านะครับ มีฐานขั้วไฟมานะครับ